สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเราเรีย789 Tarot วันนี้เลยามาทำ random ให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะ เลยาจะใช้ไพ่สำรับนี้น้องแคททาโร่ มาอ่าน random ให้เพื่อนๆกับพี่ๆวันนี้มาในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึก จากใครคนหนึ่ง ที่ฝากถึงคุณในวันนี้ ใครคนนั้นอาจจะสำคัญ ต่อใจ จาก กับเพื่อนๆเนาะ เขาอยากส่งอยากสื่อ อยากฝากข้อความ อะไร ผ่านไพ่ น้องแมวของเราเนาะน้องแคททาโร่ เราไปดูกันเลยเนาะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ เรียฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรยาด้วยเนาะขอบพระคุณมากๆทั้งเพื่อนเก่าและก็ เพื่อนใหม่เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนาะ โอ้ย เป็นอะไรวันนี้ ทำไมแบบ เรยาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต ใช้สมาธิสับไพ่ให้เพื่อนๆก่อนเนาะ ทำไมวันนี้ไม่ สมาธิไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ขออนุญาตนะ รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน มาดูข้อความจากใครคนหนึ่งที่อยากส่ง ถึงเพื่อนๆในวันนี้เนาะเขาอยากส่งเขาอยากบอกอะไร ต้องเป็นข้อความที่สำคัญแน่ๆเนาะ เหมือนเรียรู้สึกแบบ อยากจะมาทำให้เพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะ อยากทำตอนนี้ตอนนี้เลยอะไรประมาณนั้นความรู้สึกแบบนั้น ไม่เคยเป็นนะ10 ใบละกันเนาะ อยากขออนุญาตนะ 1 2เราจะไปแบบช้าๆเนาะ 3 4 5 6 7 8 9โอเคได้ละ10 ใบแล้วเนาะครบละ แล้วแอบดูไพ่ใต้สำรับ The Magician น้องน่ารักจังเลยอ่ะ เอามาตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ The Magician มาดูไพ่ใบแรกเลย ข้อความแรกที่เขาอยากบอกเพื่อน The Moon The Moon ขึ้นมาคือไพ่ใบแรกเป็น The Moon เพื่อนๆ เขาคนนั้นอยากบอกกับเพื่อนๆว่าคิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงเพื่อนๆจังเลย ยิ่งเป็นตอนกลางคืนนะเขายิ่งคิดถึง บางคืนเขานอนไม่หลับ ได้แต่แหงนมองดาวมองเดือนเนาะ ความรู้สึกแบบดีฟมากๆ เขาคิดถึงเพื่อนๆ เพื่อนๆกับเขา ไม่ได้พบกันแล้วหรอ หรือว่าห่างกันไปนานแล้วประมาณนั้นเนาะ เขาอยากบอกเพื่อนๆว่าเขารักเพื่อนๆนะ Ten of Cups เขารักเพื่อนๆมากๆเลยเนาะ คนคนนี้ กับเพื่อนๆไม่เข้าใจกันตอนนี้ใช่ไหม Five of Swords เขาอยากบอกว่าเขาทำงานจบ เขาทำงานเสร็จมาก็คือแบบสิ่งแรกที่เขาทำคือคิดถึงเพื่อนๆเลย หลังจาก เสร็จจากงาน เนาะ คือเขาคิดถึง เพื่อนๆเหมือน ไม่มีเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นแล้ว เขารู้สึกว่า เหมือนครอบครัวเขาไม่ <laughs> มีความสุขเลยอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เราอาจจะ ดูเป็นภาพรวมๆก็ได้นะ อาจจะเป็นครอบครัวของเพื่อนๆก็ได้นะ คิดถึงเพื่อนๆมากๆเนาะ แต่ หัวข้อของเราคือมาดูเรื่องความรักเนาะ ก็ไพ่ก็แบบสื่อแบบชัดเจนว่าเขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึง คนที่อยู่ในใจของคุณน่ะ คือเขาคิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยเนาะตอนนี้ คิดถึง บางคืนก็นอนไม่หลับ ได้แต่นั่งมองเดือนมองดาว นับเดือนนับดาว เนาะ คิดถึงความทรงจำเก่าๆคิดถึงความเป็นครอบครัว คิดถึงความน่ารักของเพื่อนๆ เขา เขาอาจจะแบบ คิดว่าเพื่อนๆ <laughs> เป็นครอบครัวเขานะดูสิ เนาะ แบบถ้ามีเพื่อนๆก็คือครอบครัวเขาสมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะสมบูรณ์แบบประมาณนั้น <laughs> เพื่อนๆกับเขาไม่เข้าใจกันเนาะ ใช่ไหมตำแหน่งความรักคือแบบ เป็น ห้าดาบ หรือว่าทะเลาะกันตอนนี้นะ ห่างหายกันไปประมาณนั้น เนาะ เนี่ย เพื่อนๆกับเขาเคยรู้จักกันแล้วเป็น แล้วก็ เขาคิดถึงแบบ ความดีความน่ารักของเพื่อนๆน่ะ เห็นไหมความเป็นครอบครัวความอบอุ่นความอ่อนโยนความใจดีของเพื่อนๆประมาณนั้น เป็นคนที่ห่างไกลกันความห่างไกลใช่ไหมทำให้เพื่อนๆกับเขาคิดถึงกันเนาะ8ดาบแต่คิดถึงคิดถึงคิดถึงจะขาดดังปุ๊ดอยู่แล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เนาะ8ดาบ8ถ้วยอ๋อ เพื่อนๆกับเขาคือห่างไกลกันเขาได้แต่นั่งรอคอยวัน Wheel of Fortune เนาะ อยากติดต่อ อยากสื่อสาร ให้ลงท้ายด้วย5ไม้ เพื่อนๆกับเขาไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบางคนก็ อยู่ไกลกันด้วย ระยะทางระยะห่างแล้วก็บางคนก็บล็อกกันปิดกั้นกันหันหลังให้กัน เขาได้แต่คิดถึง คิดกังวล เนาะแล้วก็เสียใจทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิดภาวนา ให้เพื่อนๆกับเขาน่ะได้วนเวียนกลับมาเนี่ยไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนั้นเนาะ ภาวนา ให้มีปาฏิหาริย์ ภาวนาให้คุณและเขาได้วนเวียนกลับมา Wheel of Fortune เนาะ ได้พบเจอกันใหม่ได้มาพูดคุยกันใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะได้ไหม <laughs> ประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆกับเขาอาจจะอยู่ใน ราศีมีนเนาะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภมังกรกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาทั้งสี่ ครบเลยดินน้ำลมไฟเนาะ ราศีมังกรได้นะราศีมีนราศีกรกฎเนาะ คนเกิด วันที่1วัน ที่5วันที่6วันที่8วันที่7ประมาณนั้น เกิดวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันพฤหัสวันศุกร์เนาะ เกิดเดือนมกราเดือน พฤษภาเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎาเดือนสิงหาประมาณนั้นนะ ถ้าเขาอยากฝาก เขาอยากบอกอะไรอีก มาดูกันสิ อยากบอกว่าคิดถึงประมาณนั้นคิดถึงจังเลย คีนดาบ Three of Pentacles Nine of Pentacles Two of Pentacles อ๋อคิดถึงมากๆเลยมันเป็นคิดถึง ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นิ่ง3เหรียญ9เหรียญ2เหรียญอยากวนเวียนกลับมา เนาะ เห็นไหม <laughs> น้องแมวก็น่ารักมากเลยเนี่ยดูตาเขียวเนาะ อยากวนเวียนกลับมา อยากแบบ ตัดสินใจอะไรน่ะ คิดถึงความรักความสามัคคีประมาณนั้น คิดถึงความเป็นคู่คิงดาบคิงดาบขึ้นมาเลย เนาะ คิดถึงมากๆประมาณนั้นอะไรอีก คิดถึงความเป็นครอบครัวน่ะความรักความสามัคคีกันเนาะ King of Cup อ๋อเขารักคุณนะเนี่ยคนคนนี้น่ะ The Sun เหรอ เขารักคุณนะ เพื่อนๆ เขาคิดถึงมากๆเลยคิดถึงความเป็นคู่ ความรักความสามัคคีที่เรามีให้กันอะไรประมาณนั้นน่ะสองเหรียญอยากวนเวียนกลับมา อยาก กลับมาแบบพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณประมาณนั้นน่ะ คุณกับเขาอาจจะนิ่งกันไปนานแล้วเนาะ อยากมีความมั่นคงอยู่ที่คุณประมาณนั้นนะ อยากอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วไม่ไปไหนแล้วได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคิดถึงความน่ารักของคุณความสดใสเนาะเนี่ย คิดถึงความน่ารัก เวลาอยู่กับคุณสองคนก็คือแบบเข้ากันได้ดีมากๆเลยเนี่ยดูซิน้องแมวเขาเหมือนกันเลยนะเนาะ เหมือน ความรู้สึกของเขาเหมือนส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองอยู่ในกระจกอะไรประมาณนั้นนะเห็นภาพตัวเองเวลาที่เขาได้มองคุณอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เนี่ย คุณคือ The Sun น่ะคือความอบอุ่นคือความสุขของเขาคือความสดใสอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็มีทั้ง เขาคนนี้น่ะเขาคิดว่าคุณเป็นครอบครัวของเขาแล้วนะมันเกินเลยความรักแล้วน่ะมันเป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณแบบดีฟลึกแล้วเนาะมันเป็นเหมือนเขาคิดว่าคุณและเขาเป็นครอบครัวกันแล้วนะ คลิปนี้เป็นของใครอ่ะ เพื่อนๆ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้เลียได้เข้าไปอ่านด้วยนะอ่ะมาอีกที่เดอะสตาร์ คิดถึงแล้วก็ยังมีความหวังนะ เนี่ย ยังมีความหวังลึกๆในใจ โอ้ย แต่อีกความคิดหนึ่งก็ มันจบแล้วใช่ไหมอ่ะ และอีก ความคิดหนึ่งก็แบบแอบคิดแอบหวังในใจลึกๆว่ายังเป็นไปได้แต่ก็แบบ อีกใจหนึ่งก็เสียใจ มันจบแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะเนาะมีหลายอารมณ์นะคนคนนี้นะ อะไรอีก The World Six of Cups เป็นความคิดถึงของเพื่อนเก่าคนรักเก่าคนเก่าของคุณนะ Two of Wands อ๋อมันมีความห่างไกลกัน คุณกับเขาน่ะ มันมีความห่างไกลกันไปไกลแล้วประมาณนั้น อ่ะสรุปก็คือ ความคิดถึงจากคนไกล ที่ห่างกันไปนานแล้ว บางคนบาง energy ก็ ห่างหายกันไปจบกันไป10 ดาบขึ้นมาเนาะ เขาอยากบอก กับเพื่อนๆว่า คุณคือ คนที่สำคัญที่สุด ในดวงใจของเขา คุณคือ เดอะสตาร์น่ะ คุณคือความทรงจำดีๆนะ ในอดีตที่เขาได้พบเจอ และความทรงจำเหล่านั้นก็ไม่ห่างหายไปไหนไม่เคยห่างหายไปไหนเลยจากใจเขาคนนั้น คุณและเขา ช่างเหมือนเหมือนกันเหมือนกระจก เหมือนต่างคนต่างมาเป็นบทเรียนเป็นกระจกส่องให้กันและกันได้เติบโตและเรียนรู้ นี่แหละเนาะคนเรา คนบางคนผ่านเข้ามาแค่ให้เราได้เติบโตและให้เราได้เรียนรู้ผ่านเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับเรา เป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราจงเก็บความทรงจำที่ดีๆนั้นเอาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ความรักไม่จำเป็นต้องครอบครองกันเสมอ แค่เรา รักอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน รักแบบไร้เงื่อนไขเนาะ ไม่ได้คู่ครองคู่กันก็เป็นเพื่อนที่ดี เป็นพี่เป็นน้อง เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ความทรงจำนั้น ความรักเหล่านั้นก็จะยืนยง ยืนยาว ชั่วนิรันดรนะเพื่อนๆเนาะ โอเค <laughs> ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน สุขสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่วาดหวังเอาไว้แล้วกันเนาะ โชคดีมีความสุข ไว้เจอกับเรยาในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ เรยาไปละขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย